รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ บี เอ เอส เอฟ คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เช้าวันศุกร์นะคะ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เราสองคนค่ะ ปุ๊กกับแตมาแล้วนะคะ
ค่ะ
วันศุกร์แบบนี้ข่าวสารดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่นำมาฝากกันค่ะ แล้วก็รวมถึงปัญหานะคะ ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรด้วยค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ มีความเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของข้าวนะคะ เรื่องของยางพารา ตอนนี้ก็ให้มีการเตรียมการสำหรับการแก้ไขปัญหาทั้งระบบด้วยค่ะ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า ปัจจุบันสินค้าเกษตรสำคัญสองชนิดของไทยก็คือข้าวกับยางพารา ราคาตกลงอย่างมาก รัฐบาลกำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหา โดยสาเหตุที่ข้าวราคาตกลงมาจากประเทศคู่แข่งของไทยในการผลิตข้าว สามารถปลูกข้าวได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำลง ทำให้ลดราคาขายในตลาดได้ อีกส่วนหนึ่งมาจากสต็อกข้าวของไทยที่ยังคงมีอยู่กว่า สิบเจ็ด ล้านตัน เป็นตัวกดราคาข้าวในตลาดให้ต่ำโดยการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ รัฐบาลนั้นได้วางแนวทางแก้ไขไว้ สาม ข้อ เริ่มตั้งแต่ฤดูการผลิตนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปได้แก่ หนึ่ง คือการสนับสนุนให้ชาวนาบางส่วน เปลี่ยนจากการปลูกข้าวไปเป็นปลูกอ้อย โดยมีพื้นที่เป้าหมายในปีแรก เจ็ดแสน ไร่ โดยเป็นพื้นที่ที่มีการศึกษาและพูดคุยกับโรงงานน้ำตาลในพื้นที่ใกล้เคียงแล้ว ว่าสามารถรองรับอ้อยที่เกษตรกรจะปลูกเพิ่มเติมได้ซึ่งชาวนาที่เปลี่ยนไปปลูกอ้อย จะได้รายได้เพิ่มขึ้นและมีตลาดรองรับที่แน่นอน สอง คือแนะนำการเกษตรนะคะทางเลือกให้กับชาวนารายย่อย ซึ่งมีที่ดินตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ไร่ ให้เปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นๆ ที่ตรงกับความต้องการของตลาดในท้องถิ่น โดยรัฐบาลจะช่วยหาตลาดในท้องถิ่นเพิ่มเติมเพื่อสร้างรายได้ของเกษตรกรมากขึ้น และ สาม การส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าวคุณภาพดีมากขึ้น โดยมีพื้นที่เป้าหมาย สิบ ล้านไร่โดยรัฐบาลจะสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีและเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองให้ชาวนาปลูกมากขึ้นเพื่อทดแทนการปลูกข้าวคุณภาพต่ำที่มีการปลูกกันมาก สำหรับปัญหาราคายางพาราที่ลดต่ำลงมานั้นมาจากผลกระทบจากปัจจัยภายนอก นั่นก็คือราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เหลือต่ำกว่า หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ทำให้ราคายางสังเคราะห์ลดลงและส่งผลต่อราคายางพาราที่ตกต่ำลง เนื่องจากความต้องการใช้ลดลง สำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำในระยะยาวนั้น จะต้องเพิ่มปริมาณการใช้ในประเทศ โดยรัฐบาลจะเจรจากับภาคเอกชนจีน ให้เข้ามาตั้งโรงงานผลิตล้อยางรถยนต์ในประเทศไทยจำนวน แปด ราย โดยมีหนึ่งรายได้ขอการสนับสนุนจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ แล้วจะเข้ามาตั้งโรงงานในไทยได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนอีก เจ็ด รายจะเข้ามาตั้งภายใน สองถึงสาม ปี ซึ่งจะช่วยให้ปริมาณการใช้ยางพาราในไทยนั้นเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ล้านตันค่ะ
ค่ะกรมการข้าวนะคะพร้อมประกาศรับรองข้าวพันธุ์กขห้าสิบเจ็ดค่ะต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ทนทานต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ ให้ผลผลิตที่สูงหวังจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่แก่พี่น้องชาวนาค่ะ ดร.อภิชาติลาวัลย์ประเสริฐผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีเปิดเผยว่า จากสถานการณ์การระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและอากาศที่หนาวเย็นในพื้นที่ปลูกข้าวเขตชลประทานซึ่งปัจจุบันแมลงศัตรูข้าว ที่สำคัญนะคะแล้วก็ทำลายความเสียหายให้แก่ผลผลิตข้าวอย่างมากคือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็สภาพอากาศที่หนาวเย็น จึงมีความจำเป็นต้องมีการพัฒนาพันธุ์ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลใหม่อยู่เสมอๆค่ะซึ่งข้าวสายพันธุ์ใหม่เหล่านี้นะคะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้ามีความทนทานต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นด้วยเพื่อเป็นการเพื่อเป็นทางเลือกนะคะให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและเพิ่มความหลากนะคะหลากหลายของทางพันธุกรรม ในพื้นที่การปลูกข้าวและนำไปสู่การลดความเสี่ยงจากการทำลายของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลตลอดจนผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ในนาพื้นที่เขตชลประทานค่ะกรมการข้าวประกาศรับรองพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่กขห้าสิบเจ็ดซึ่งเป็นข้าวเจ้านะคะสายพันธุ์ผสม มีลักษณะเด่นประจำพันธุ์ค่ะเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงอายุเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดวันจนถึงหนึ่งร้อยสิบวันวิธีหว่านน้ำตมค่ะหนึ่งร้อยเจ็ด อ่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดวันนะคะ จนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันวิธีปักดำมีความสูงค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรที่ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในเขตภาคกลางและก็ภาคเหนือตอนล่างทนทานต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็น มีผลผลิตสูงค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมล็ดต่อรวงให้ผลผลิตเฉลี่ยนะคะเจ็ดร้อยสิบสี่กิโลกรัมต่อไร่และมีศักยภาพในการให้ผลผลิตที่สูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ทั้งนี้ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับพันธุ์ข้าวสายพันธุ์กขห้าสิบเจ็ด ถูกปรับปรุงพันธุ์ให้มีความเหมาะสมบนพื้นฐานของความต้องการพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตสูงต้านทานต่อโรคแล้วก็แมลงรวมทั้งทนทานต่อสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญนะคะในการรักษาเสถียรภาพผลผลิตให้เพิ่มขึ้นสนับสนุนให้เกษตรกรเลือกใช้ข้าวพันธุ์ที่สามารถต้านทานต่อโรคและแมลงจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่มีต้นทุนที่ต่ำซึ่งขณะนี้ทางศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีได้มีการเตรียมพันธุ์ข้าวเพื่อกระจายสู่พี่น้องชาวนาจำนวนกว่าสี่ตันที่พร้อมส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป และได้มีการมอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวนาในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วยค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยการปลูกข้าวของประเทศไทยนี้จะมีปัญหาหลักก็คือแมลงศัตรูข้าว ซึ่งแมลงศัตรูข้าวที่สำคัญก็คือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในประเทศไทยนะครับ พันธุ์นี้เราก็ปรับปรุงขึ้นมานะครับเพื่อให้มีความต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลให้ดีกว่าพันธุ์เดิมที่มีอยู่ในปัจจุบันที่เราปลูกอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยมันจะมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลากับพันธุ์ใหม่ๆที่ออกมานะครับ เราก็เลยจำเป็นที่ต้องหาพันธุ์ที่มีความต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่ดียิ่งขึ้น และนอกจากนี้นะครับพันธุ์นี้นะครับก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่เราเมื่อทดสอบกับสภาพอากาศหนาวนะครับเป็นพันธุ์ที่สามารถทนอากาศหนาวเย็นได้ดีกว่าพันธุ์อื่นๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรนิยมใช้พันธุ์ที่ทนต่อในช่วงฤดูหนาวนี้ก็คือพันธุ์กขสามสิบเอ็ดนะครับซึ่งพันธุ์นี้เมื่อเรานำมาทดสอบกับพันธุ์กขสามสิบเอ็ดแล้วเปรียบเทียบแล้วก็พบว่าจะให้ผลผลิตที่ดีกว่าพันธุ์กขสามสิบเอ็ดในช่วงที่มีอากาศหนาว
ในช่วงนี้นะคะภาคใต้ของประเทศไทยยังคงมีฝนตกแล้วก็หลายพื้นที่นั้นน้ำท่วมนะคะเราไปติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดนะคะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเริ่มกันที่จังหวัดปัตตานีนะคะยังคงวิกฤตนะคะมวลน้ำจากแม่น้ำปัตตานีค่ะได้ไหลทะลักผ่านคันกั้นน้ำเข้าสู่บ้านเรือนราษฎรสวนผลไม้ถนนสายท่าสาบเรือนจำตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะทำให้การสัญจรผ่านไปมานั้นก็ไม่สะดวกเช่นกันนะคะกับพื้นที่บ้านบาโดตำบลยุโปน้ำที่ท่วมขังมาก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งลดระดับไปแล้วได้เพิ่มปริมาณสูงขึ้นนะคะโดยชาวบ้านบอกว่าในรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นรอบที่สามแล้วที่น้ำท่วมค่ะแล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้จะหนักกว่าที่ผ่านมา ในขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะยังคงแจ้งเตือนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วฝนตกหนักบางแห่งพร้อมให้ประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มติดริมฝั่งแม่น้ำเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก เราไปต่อกันที่ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดยะลานะคะซึ่งได้สรุปสถานการณ์อุทกภัย แปด วันค่ะน้ำท่วมไปแล้วจำนวน แปด อำเภอ ห้าสิบห้า ตำบล สามร้อยสิบสี่ หมู่บ้าน เจ็ด ชุมชน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสาม คน พื้นที่ทางด้านการเกษตรนะคะ แปดร้อย แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ค่ะส่วนการคาดการณ์สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องระดับน้ำในแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำปัตตานีนั้นมีระดับสูงกว่าตลิ่งแล้วก็ยังคงให้ความช่วยเหลือและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ ในขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่จังหวัดสงขลาล่าสุดทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาค่ะได้เตรียมประกาศเขตความช่วยเหลือภัยพิบัติฉุกเฉินน้ำท่วมเพิ่มเติมอีกสี่อำเภอนะคะประกอบด้วยอำเภอเมืองสิงหนครบางกล่ำอำเภอระโนดนะคะเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำในทะเลสาบสงขลาและทะเลอ่าวไทยหนุนเข้าท่วมค่ะจากที่ได้เคยประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วแปดอำเภอ ไปปิดท้ายกันนะคะ
สถานการณ์ภาพรวมทั่วทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้นะคะยังคงมีฝนตกกระจายและฝนตกหนักในบางพื้นที่
สถานการณ์ภาพรวมทั่วทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่นี่ก็ยังคงมีฝนตกกระจายแล้วก็หนักมากในบางพื้นที่
ล่าสุดนายเจษฎาวัฒนานุรักษ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เปิดเผยถึงสรุปสถานการณ์
โดยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเปิดเผยนะคะว่า ยอดสะสมพื้นที่ประสบอุทกภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มีทั้งสิ้นสิบสองอำเภอหกสิบตำบล
พบว่ามีพื้นที่น้ำท่วมชายฝั่งทะเลเพิ่มเติมนะคะอีกสามอำเภอ
สามร้อยแปดสิบสองหมู่บ้าน ประชาชนเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะพื้นที่ทางด้านการเกษตรเสียหาย
คืออำเภอหัวไทรประชาชนในพื้นที่ตำบลหน้าสตนและตำบลเกาะเพชรได้รับผลกระทบบ้านนะคะ
แปดสิบไร่ ความเสียหายมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สิบห้าล้านบาท และล่าสุดนั้นพบว่าพื้นที่น้ำท่วมชายฝั่งทะเลเพิ่มเติมอีกสาม
ถนนชำรุดแปดสิบเก้าสายบ้านเรือนเสียหายบางส่วนนะคะสี่สิบสี่
อำเภอด้วยกันนะคะ คืออำเภอหัวไทร
หลังพื้นที่การเกษตรเสียหายแปดสิบไร่
ประชาชน ตำบล หน้าสตูลนะคะแล้วก็ตำบลเกาะเพชรนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับภัยนะคะ
ส่วนความเสียหายก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านบาท
เพิ่มเติมจากสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
ค่ะเราไปติดตามนะคะในส่วนของสกู๊ปพิเศษนะคะชาวนายิ้มได้นะคะวันนี้เสนอตอนสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกกันค่ะ
ค่ะ
ในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีปีนี้นะครับคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบขได้จัดทำโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือการให้สินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือก เราไปฟังกันนะครับว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวนาได้อย่างไรบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นโครงการของรัฐบาลนะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ในช่วงที่เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต ในส่วนนี้รัฐบาลก็สนับสนุนให้เกษตรกรเก็บข้าวไว้ก่อน ไว้รอขายเมื่อได้ราคาที่ดีพอเหมาะสมนะเพราะฉะนั้นในช่วงที่เกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางของตัวเองเนี่ยรัฐบาลก็จะมีสินเชื่อให้ผลผลิตที่จะออกมาสู่ตลาดมันก็จะไม่มากนัก มันก็จะไม่ล้นตลาด เราก็เชื่อว่าราคาข้าวเนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับราคาที่เหมาะสม
และตอนนี้ครับผมอยู่กับตัวแทนชาวนานะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อศรีนวลสัตย์ซื่อครับ
เอาข้าวมาเข้าโครงการนี่กี่ตันครับ
สิบตันครับ
ข้าวอะไรครับลุง
ข้าวหอมมะลิครับ
ราคานี่ตันละเท่าไหร่ครับ
ผมได้ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ครับ
ลุงครับและโครงการนี้เขามีหลักเกณฑ์ยังไงครับ
ข้าวต้องมีคุณภาพ คือต้องความชื้นต้องไม่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นข้าวต้องไม่น้อยกว่า สามสิบหก กรัม เราจะได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ครับ คือเราแค่เอาข้าวขึ้นยุ้งฉาง แล้วก็แจ้งความจำนงกับธกส แล้วก็ธกสก็จะมาดำเนินให้เราโครงการนี้ปลอดดอกเบี้ย สี่ เดือน ในระยะ สี่ เดือนเราก็เก็บรักษาข้าวไม่ให้ข้าวเสื่อมคุณภาพ และที่สำคัญเรายังได้ค่ารักษาข้าวอีกตันละ หนึ่งพัน ครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงนะครับที่ยืนยันได้ว่าโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนั้นสามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวนาได้จริงๆนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นครับทำให้ชาวนานั้นยิ้มได้และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพเสริมนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ